พระเอก บูรพา เบ็ญจพร พร้อมด้วยนางเอกปิ่นมุก ธัญรัตน์ครับท่านผู้ชม
เขาว่า บุพเพมาคู่กัน เคยคิดว่าไม่สำคัญ
เสียงปรบมือให้กับพระเอก
กับเราสอง
คนดังแห่งเมืองโคราชครับบูรพา
เท่าไร
เบ็ญจพร
ทั้งที่ อยู่กันห่างไกล
อยู่ไกลกันจริง
ลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมาเจอกัน
อยู่โคราชเลย
มาก็ไกลนะ
ได้ เห็น หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอ นาน
ไม่กลับโคราชไปด้วย
ๆมันเหมือนเป็นสุขลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือนการเสพติดยิ้มหวานกลับบ้านยังนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม
จริงหรือเปล่า
ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใจดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
รู้ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม
ท่านดูที่เขาลือกันหรือเปล่า
ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่องใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
เราเคยเล่น เอ็ม วี ของไอซ์อนันต์มาแล้วด้วยกันนะ
โอ้จริงแล้วนอกนอกใจด้วยสายตาใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้เล่นด้วยกันนะ
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย
นานๆทีจะมาปีละครั้ง พบกันปีละครั้งหนึ่ง
มาไกลเลยเนาะ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมา มายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เคยดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู
อยาก้รู้อะไร
ว่าเป็นบุพเพจริงไหม
น่าจะใช่
ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใคร หา ปิ่นมุกคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอ จะได้รู้ ว่า ฉันมา เพื่อเป็นคู่ท่านบุญ
กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้ ปิ่นมุกและบูรพา เบ็ญจพรครับนี่คือพระเอกรับเชิญคนแรกในค่ำคืนวันนี้ ที่ให้เกียรติกับทีมงานของบ้านไม้หอมครับ เราจะจดจำชื่อ บูรพา เบ็ญจพรเอาไว้บ้านไม้หอมตลอดกาลครับ
คุณพลธนู ผู้ รักแน่วแน่ รักใหม่ คิดแปลงพัน เปลี่ยน รักปรารถนา แม่นา เนียน ไม่มีผิดเพี้ยนแปรผัน
ความรักที่ มี ลึกซึ้งเพียงเธอ มั่นคงเสมอ นานมา ชาตินี้ชาติไหน หรือในชาติหน้า รักนี้ ลอยลอย ไว้ วัน
จะรักแต่น้อง
จริงๆนะ
แม้ยิ่ง มิตร ปีจนชั่วนิด นิรันดร์
สาบานนะ
สาบานก็ได้
ฟ้าผ่าฟรีหรือเปล่า
ให้ฟ้าผ่าคนดูก็ได้ครับ
ขับรถนะ
ขับมาก็เจอฟ้ามืดๆฝนๆอยู่วันๆอยู่เหมือนกัน
ท่านธนูมีคนนี้ขอให้ท่านมีสัจจะที่รักอย่างแต่เพียงผู้เดียวก็พอแล้ว
สัญญาเลยองค์หญิงศรีสุรางแต่ความรักเราสองคนเนี่ยทุกๆวันนี้เนี่ยได้แต่คิดไว้มันจะมีวันสมหวังหรือเปล่าศักดินาเราสองคนมันก็ต่างกัน
สมหวังไม่สมหวังเราอย่าเพิ่งห่วงอนาคตเลยเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอถ้าเช่นนั้นไปขึ้นเฝ้าท่านพี่กันเถิด
ก็ดีอยู่เหมือนกันนี้ก็ได้เวลาแล้วก็ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านจะดีกว่า
ไปเถอะจ้ะ
เออมุ่งหน้าเดินทางเออ อย่าช้าทีไปขึ้นเฝ้าองค์ผู้มี เออ ตามเวลา
เจอกันนะ